อันนี้บอกเลยว่า
จะว่ากัน
นะคะขอถ่ายรูปด้วยนะคะมาไกลค่ะ มาจากทับตู
เมื่อวานน้ำให้เรา รู้เป็นพันกันนะฮะ
ชูมือหน่อยครับ
เขาเรียกให้มาร้องเพลง
โบกมือหน่อยครับ
แดงใส่เลย
คนนี้นะคนนี้ชวนนะ ทำไมหน้าไม่เหมือนเลย เออไม่เหมือน คนนี้นะครับ
แก้ผมเฉยๆทรงผม
มันเอาขึ้นเนี่ยบางมันคือเอาไป โอ้ ขึ้นมันจะปวดครับ
เรารักทักษิณ เพื่ออำนวยความสะดวกให้รถที่วิ่งไปวิ่งมานะคะ
นะครับซึ่งรถวิ่งนะครับเวลารถเมื่อนั้นไม่สะดวกนะครับ
อย่าไปวิ่งอย่าไปวิ่งเดินชนะนี่เนี่ยเขาเราวิ่ง ลูกหลานจะได้เรียนแล้วหาเงินไม่ทัน
มันไม่เหมือนยุคที่ท่านเป็น รัฐบาลค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราจับจ่ายใช้สอยอะไรก็
คนลำบากมากเลยค่ะ
ฝั่งนี้ค่ะเป็นฝั่งทางกลุ่มเสื้อแดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่ก็เดินทางมาถึงช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เรียนเชิญนะคะช่วยกันถือ
ปลอดภัยของท่านนะครับ
ประชาชนนะคะจากจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มารอรับนายทักษิณชินวัตรกันเดี๋ยวเราไปคุยกับเขานิดนึงค่ะ